วันนี้ใครที่เล่นรูบิกไม่เป็นคลิปนี้มีสอนครับ นี่ครับ ตั้งแต่แบบนี้นะครับ ถึงแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำแบบนี้นะ เอาชิ้นสีขาวมาล้อมสีเหลืองนะครับ แบบเขาเรียกว่าขาวล้อมเหลืองนะครับ แบบเอาขาวชิ้นสีตัวนี้นะครับ มาล้อมเขาเรียกว่า center นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า center นะ เรียกว่าอันนี้นะครับ เรียกว่า edge นะครับ หรือศูนย์หรือตรงกลางนะ ส่วนนี้เรียกว่ามุมหรือว่า corner นะนี้ก็ center ศูนย์กลางนะครับ อย่างแรกผมโม่ก่อนนะครับ แล้วผมจะมาสอนวิธีการเล่นนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ ขาวล้อมเหลืองนะครับ ขาวล้อมเหลืองทำยังไงบางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เอาชิ้น edge สี่ตัวเนี่ยมาล้อม center สีขาวนะครับ ขาวตรงขาว edge นะครับ มาล้อม center นะ เอาวิธีทำก็ ทุกคนหาตัว center สีขาวก่อน ใครเจอแล้วก็บอกนะครับ อ่าได้มาแล้วใช่ไหมนี่นี่ครับ เห็นคนเห็นตรงนี้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผ้าให้ใช้แบบนี้ครับปึ๊บ อ่าครับ แล้วก็หาไปเรื่อยๆนะ แล้วกว่าจะครบนะครับ นี่ก็เจออีกอันนึงนะครับปึ๊บ ส่วนนี้อันสุดท้ายครับ ก็อยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปึ๊บ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนเป็น EP สองนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอปิดคลิปนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน เดี๋ยวผมมาสอนต่อนะครับ